สวรรค์บนดิน ที่นี่ เดี๋ยวนี้ ช่วงเวลานี้เท่านั้นที่มีอยู่ อดีตและอนาคตของคุณจะกลายเป็นตัวตนของคุณ เมื่อคุณละทิ้ง วาระ หรือตัวตนทางจิตวิญญาณใดๆ ที่คิดไว้ล่วงหน้า นอกเหนือจากการมีอยู่ของความรัก การทำสมาธิไม่ใช่การฝึกทางจิตวิญญาณจริงๆ แต่เป็นวิธีการดำรงอยู่ คุณคือสิ่งที่คุณแสวงหา คุณเป็นสิ่งมีชีวิตหลายมิติ ซึ่งได้รับการสร้างโดยจิตสำนึกแห่งเอกภาพ พระเจ้า คุณคือความรักที่ไม่สิ้นสุด คุณเป็นความรักมาโดยตลอด และจะเป็นตลอดไป ไม่มีสิ่งที่เรียกว่า กรรม หรือเหตุและผล เมื่อคุณกระโดดออกจากวงล้อ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร และอะไรก็ตามที่คุณทำลงไป จะไม่เกี่ยวข้อง เมื่อคุณละทิ้งทุกสิ่งที่คุณคิดว่าคุณเป็น ตัวหมาก ขาว ดำ บนกระดานหมากรุก ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของเกมเดียวกัน หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ผ่านการฉายภาพจิตวิญญาณของคุณ การรับรู้ของคุณถูกแต่งแต้มด้วยเลนส์ที่คุณเลือกมองผ่าน หากคุณใช้กล้องจุลทรรศน์เพื่อตรวจสอบชีวิตของคุณ คุณจะหลงทางในรายละเอียดต่างๆ ใช้กล้องโทรทรรศน์และรับรู้ทั้งหมดที่คุณเป็น ขอบเขตของการดำรงอยู่หลายมิติของคุณ ในการเล่นของจิตสำนึก เมื่อคุณใช้ชีวิตในปัจจุบัน คุณไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของอะไรเลย และคุณได้ชนะทุกอย่างแล้ว คุณคือความลึกซึ้งของความรักในโลกที่ไร้พรมแดนในจินตนาการ สวรรค์บนดินกระจายอยู่รอบตัวคุณ ตระหนักถึงสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นที่เกิดขึ้นในโลกรอบตัวคุณ แต่จงเป็นพยานถึงความคิดและความรู้สึกของคุณ เห็นอกเห็นใจผู้อื่น ให้ความช่วยเหลือเมื่อผู้อื่นร้องขอ และจัดพื้นที่ให้พวกเขาได้เยียวยาตนเอง ในขณะที่คุณฟัง คุณไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อช่วยใครหรือเปลี่ยนแปลงโลก ทุกอย่างเป็นไปตามที่เป็นอยู่ ให้ความรักแก่ใครก็ตามที่ปรากฏ และเห็นว่าพวกเขาเป็นลักษณะของคุณ เจตจำนงเสรี และเจตจำนงอันศักดิ์สิทธิ์เป็นหนึ่งเดียว ที่คุณยอมให้จิตสำนึกแสดงออกผ่านคุณ วิญญาณคือพลังงานและรูปแบบ สั่นสะเทือนด้วยความถี่หนึ่งหนึ่ง วิล คือความปรารถนาอันสร้างสรรค์ของคุณ เมื่อหัวใจและความคิดของคุณรวมเป็นหนึ่ง คุณคือหัวใจและจิตวิญญาณแห่งการดำรงอยู่ คุณคือดวงอาทิตย์และพระจันทร์เต็มดวงที่ส่องประกายบนมหาสมุทรและคลื่นเสียง สัมผัสกับแสงสว่างในความมืด เสียงในความเงียบ และการเคลื่อนไหวของลมหายใจในความเงียบ เมื่อไม่มีอะไรทำ สัมผัสความลึกของการมีอยู่ของคุณ ในขณะที่มันเผยตัวออกมาอย่างง่ายดาย คุณคือผู้มีประสบการณ์ และคุณก็เป็นผู้มีประสบการณ์เช่นกัน คุณคือสิ่งนี้และสิ่งนั้น คุณคือทุกสิ่งที่นั่น และทุกที่ และทุกชีวิตพร้อมกันของคุณ คุณคือจิตสำนึกแห่งความสามัคคีที่ปลอมตัวเป็นปัจเจกบุคคล ทุกสิ่งที่คุณกำลังจะลงมาหาคุณในตอนนี้ เฉพาะความถี่ที่ในรูปแบบที่เพิ่มขึ้น ถึงเวลาแล้วที่จะปล่อยเวลาและผ่อนคลายในความเป็นตัวตนของคุณ เส้นทางทางจิตวิญญาณของคุณ เรียกว่าสิ้นสุด มีความกตัญญูสำหรับการเดินทางของมนุษย์ที่ไม่เหมือนใครของคุณ แต่จงเป็นสวรรค์ที่นี่เดี๋ยวนี้ และตลอดไป